เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกหนึ่งในพระนามที่ต้องบอกว่าลึกซึ้งมากๆของพระพุทธเจ้ากันนะครับคำนั้นก็คือ สุคโต หรือที่แปลตรงตัวว่า ผู้เสด็จไปดีแล้วครับ แต่เออคำว่าไปดีแล้วเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่ จริงๆ แล้วคำโบราณคำนี้นะครับ มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่ชื่อเรียกเฉยๆนะครับ แต่มันคือการอธิบายภาพรวมของเส้นทางแห่งพุทธะทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆ แกะความหมายของคำนี้กันนะครับ โดยจะมองผ่าน ห้า แง่มุมหลักๆ นี้เลยครับ ก็คือผู้เสด็จไปดีแล้ว หนทางแห่งความดี จุดหมายสูงสุด วาจาที่ตรัสไว้ดี และท้ายสุดคือ มรดกที่ยั่งยืนครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือคำว่าสุคโตเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายแค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันเป็นการรวมเอาการกระทำที่สำคัญมากๆ สาม อย่างไว้ด้วยกันเลย ซึ่ง สาม อย่างที่ว่านี้ก็คือ หนึ่ง. ไปโดยหนทางที่ดี สอง. ไปสู่จุดหมายที่ดี และ สาม. คือการกล่าววาจาที่ดี ทีนี้เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของหนทางนี่แหละครับ ความหมายแรกของสุคโตเนี่ยนะครับ มันจะพูดถึงตัวการเดินทางของพระพุทธองค์เลย พูดง่ายๆก็คือ วิธีการหรือ how to ที่พระองค์ทรงใช้จนกระทั่งบรรลุการตรัสรู้นั่นเองครับ แล้วเส้นทางที่ดีที่ว่าเนี่ยคืออะไรคำตอบก็คือ อริยมรรคมีองค์ แปด ครับ ซึ่งเป็นหนทางอันประเสริฐ ที่จะขัดเกลาทั้งความคิดคำพูดและการกระทำของเราให้สมบูรณ์ อย่างที่เห็นก็จะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ คือปัญญาและศีลครับ เอาล่ะ เมื่อเรามีหนทางที่ดีแล้วคำถามต่อมาที่น่าคิดก็คือ แล้วปลายทางของเส้นทางนี้มันคือที่ไหนกันล่ะ จุดหมายปลายทางนั้นก็คือ อมตะนิพพานครับ มันคือสภาวะที่ทุกข์ตัณหากิเลสต่างๆ เนี่ยดับสิ้นลงไปโดยสมบูรณ์ ต้องย้ำนะครับว่านิพพานเนี่ยไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่ภพภูมิที่เราจะเดินทางไปถึงได้แบบนั้น แต่มันคือสภาวะ สภาวะที่เป็นจริงสูงสุดที่อยู่เหนือกาลเวลา ไม่มีการเกิด ไม่มีการตาย เป็นการหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงจริง ๆ มาถึงแง่มุมสุดท้ายของคำว่าสุคโตกันแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย มันคือเรื่องของการสื่อสารครับ คือการสะท้อนสภาวะจิตใจที่บริสุทธิ์ออกมาเป็นคำพูดที่ดี คือคำพูดของพระพุทธองค์เนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่ามีตัวกรองที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่ สาม ชั้นเลย คือก่อนจะตรัสอะไรออกมาเนี่ยต้องผ่าน checklist สาม ข้อนี้ก่อนเสมอ หนึ่ง. เรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า สอง เป็นประโยชน์ไหม และ สาม ที่สำคัญเลยคือ มันใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพูดหรือยัง แล้วประเด็นที่น่าคิดมากๆก็คือ ไม่ว่าคำพูดนั้นจะถูกใจคนฟังหรือไม่ก็ตาม ถ้าผ่าน สาม ข้อนี้ก็คือสิ่งที่ควรพูดครับ แล้วรู้ไหมครับว่า หลักการที่ว่าเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในสถานการณ์จริงแบบทันทีทันควันเลยนะ คือหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้ปุ๊บ ก็เจอบททดสอบนี้เลย เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ พอตรัสรู้ใหม่ๆ พระองค์ก็ตั้งใจจะไปโปรดสหายเก่าที่เป็นปัญจวัคคีย์ทั้ง ห้า แต่พอไปถึงเนี่ยปรากฏว่าทุกคนตั้งแง่เลยครับ ทีนี้พระพุทธองค์ไม่ได้โต้เถียงครับ แต่ทรงใช้หลักการเมื่อกี้เลย คือใช้ความจริงกับเวลาที่เหมาะสม พระองค์แค่ตรัสถามไปเรียบๆว่า แต่ก่อนมาเนี่ยเราเคยกล่าววาจาเช่นนี้หรือไม่ว่าเราตรัสรู้แล้ว แค่คำถามนี้คำถามเดียวครับทำให้ปัญจวัคคีย์ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เออ จริงด้วย คนคนนี้ไม่เคยพูดโกหกเลยพอใจของพวกเขาเริ่มเปิดกำแพงในใจมันพังลง นั่นแหละครับ คือเวลาที่เหมาะสมที่พระองค์จะเริ่มแสดงประถมเทศนา เห็นไหมครับว่าทั้งหนทางที่ดี จุดหมายที่ดี และวาจาที่ดี พอสามอย่างเนี้ยมันมารวมกันในคนคนเดียวเนี่ย มันก็ได้สร้างเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนขึ้นมา ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า แล้วมรดกที่ว่าเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อโลกของเรายังไง มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ ที่ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา นี่คือหัวใจเลยครับ มันบอกเราว่าตัวตนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันไม่ใช่ร่างกายที่แตกดับไปตามกาลเวลา แต่คือตัวธรรมะหรือสัจธรรมที่พระองค์ค้นพบต่างหาก ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นอมตะอยู่เหนือกาลเวลาครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปดีแล้วในทุกๆด้านแบบนี้ ไม่ว่าจะเสด็จไปที่ไหน ก็มีแต่จะนำประโยชน์และความสุขไปให้ที่นั่น ทุกย่างก้าว ทุกคำพูด ทุกการกระทำล้วนเป็นไปเพื่อเกื้อกูลแก่โลกทั้งสิ้น นี่แหละครับที่ทำให้พระองค์ทรงเป็นปูชนียบุคคลสูงสุด และมันก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่งดงามมากนะครับ เพราะการที่พระองค์ทรงเป็นสุคโตหรือผู้เสด็จไปดีแล้ว โลกจึงตอบรับพระองค์ในฐานะสวาขาโต ซึ่งในที่นี้หมายถึงผู้ที่มาดีแล้ว หรือผู้ที่ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี มันเหมือนกับว่าเมื่อเรามอบสิ่งที่ดีออกไป เราก็จะได้รับการต้อนรับที่ดีกลับมานั่นเองครับ และแน่นอนว่ามรดกของการไปดีนี้เนี่ยมันไม่ได้จบลงแค่ในสมัยพุทธกาลนะครับ แต่มันยังคงสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านคำสอนที่ยังคงอยู่ และผ่านชุมชนของผู้ปฏิบัติที่ยังคงเดินตามรอยทางนั้นต่อไป ทีนี้ก่อนจะจบกันไป อยากจะทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้เราได้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าเราลองถอดหลักการของการดำเนินไปดีที่ว่ามาทั้งหมด คือการมีเส้นทางที่ดี มีเป้าหมายที่คุ้มค่า และมีการใช้คำพูดที่ผ่านการไตร่ตรองเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราเองล่ะครับ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับความเชื่อใด ๆ เลยนะครับ แค่ลองคิดดูว่าถ้าเราทำได้แบบนั้น ชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนได้บ้าง